หันหน้ามาสิวัว วัวสวยเหมือนกันนะเนี่ยตอนเด็กๆฉันเป็นอย่างนี้เลยแต่ฉันไม่ได้เป็นคนเลี้ยงวัว
อย่าเบียดสิ อย่าเบียดสิ ตุ๊ดอ่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
นี่เราอยู่ที่ไหนนะครับผม
อุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธม และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ เรากำลังอยู่ ค่ะ เรามาอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สต๊อกด็อกธมนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็ต้องเข้าไปดูที่ศูนย์บริการข้อมูลก่อนนะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ
คัด 3 4 3 4
อันนี้ก็จะเป็น ประวัติศาสตร์นะคะของสต๊อกด็อกธมก็คือว่าชาวฝรั่งเศสเนี่ยค่ะก็คือเป็นผู้ค้นพบนะคะ เป็นผู้ค้นพบคนแรกนะคะ ในปี 2444 นะคะ ซึ่งก็ไล่มาก็จะเป็นเขาก็จะบอกว่าเจอซุ้มประตูประตูที่ 1 ประตูที่ 2 ประตูที่ 3 นะคะ แล้วเขาก็เจอศิลาจารึกอีก 4 ต้นนะคะ ซึ่งใน 4 ต้นเนี้ยก็จะเป็นศิลาจารึกที่เป็นภาษาสันสกฤตซึ่งเราอ่านไม่ออก แล้วเขาก็ไม่มีคำแปลภาษาไทยให้เรานะคะ อันนี้ก็จะมาดูศิลาจารึกที่เป็นแบบจำลองนะคะ แต่ก่อนที่จะมาเป็นศิลาจารึกอะไรนะคะ ก็ต้องมาดูก่อนว่ามันเขาจะ ค้นพบจากหินทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนนะคะ แล้วก็ไล่มาประกอบ มีการทดลองแล้วก็คัดเลือกประกอบหินนะคะ ซึ่งนำหินแต่ละอันแต่ละอันมาลองประกอบดูนะคะ โดยการมีการใช้แบบในการอนุรักษ์นะคะ ก็จะมีการดีไซน์ด้วย วิเคราะห์ ด้วยการผนังหินเป็นเลเซอร์นะคะ แล้วก็เอามาประก เป็นทรงเจดีย์ศิลาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เป็นขั้นตอนในการที่เอามาประกอบแล้วก็บูรณะ ปราสาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ ห้องชมวิดิทัศน์เกี่ยวกับภายในองค์ปราสาทกันละค่ะ นี่นะ
ข้ามป้ายนี้ไปตอนแรก อันนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมก็เป็นแผนผังของ พิพิธภัณฑ์นะแบ่งออกเป็น4ส่วนส่วนแรกก็จะเป็นส่วนที่รู้จักกับปราสาทสด๊กก๊อกธม ส่วนที่2เป็นอารยธรรมเขมรส่วนที่3เป็นสถาปัตยสด๊กก๊อกธมแล้วก็ปราสาทสถาปัตย์ในวัฒนธรรมเขมรเป็นยังไงเนี่ยแล้วแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินวนซ้าย รอบหนึ่งแล้วกลับมาที่เดิมนะ อ่ะ รู้จักกับปราสาทหน่อยว่าเป็นยังไงเนาะ เส้นทาง ละอะไรราชมัคคา เนาะ กัมพูชาไทยซึ่งแต่ก่อนเขตแดนมันไม่ใช่แบบนี้เขตแดนมันโดนฝรั่งเศสแบ่งใหม่นะ ก็ ยังดีที่มีปราสาทติดมาในเขตแดนของไทยบ้างอันนี้เป็นแผนผังของปราสาท นะว่ามันมีการขุดคูน้ำคูเมืองล้อมรอบ ว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็มาถึงส่วนของ รูป จำลองของบุคคลสมัยก่อนที่เขาแต่งกายแล้วก็ หน้าตาเหมือนหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็จำลองการก่อสร้างสมัยก่อนว่าเขาใช้ เทคโนโลยีการก่อสร้างแบบไหน กับ พระกรรมมาเต็งอะไรอัญชเย็น ทวารมันเนี่ยโอ้โหอ่านยากมากเลย ก็ ปราสาทที่มันสมบูรณ์แบบมันก็จะสวยสดงดงามแบบนี้แหละที่มองจากมุมบน ไป ปราสาทเขมรในประเทศไทยนี่มีอยู่ทั้งหมด7ที่นะ เดี๋ยวจะไล่ที่ให้เลยว่าที่แรกคือเป็นศิลปะแบบพนมดา ศิลปะแบบอ๋อมันมีศิลปะแยกออกไป5แบบ สมัยหัวเลี้ยวหัวต่อนี่แบ่งแยกออกมานะ
แต่ฉันอยากไป ปราสาทเขาน้อยที่เราไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ไปเลย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่รวบรวมปราสาท ที่มีอยู่ภายในประเทศไทยแทบทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทที่อยู่ในสถาปัตยกรรมแบบไหน นะฮะไม่ว่าจะเป็นเขมรหรือของไทยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพระเนียดเมืองจันทร์ก็มี ปราสาทเขาน้อยอรัญ ปางแขก ลพบุรี นะเขาโล้นสระแก้วโคกสูงจังหวัดสระแก้วประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์อันนี้ก็ปราสาทหินพนมรุ้ง ที่เรารู้จักกันดีแล้วก็ปราสาทหินพิมายนี่ก็เรารู้จักกันดีอยู่อำเภอพิมาย นะ แล้วก็มาเป็นปราสาทพนมรุ้งพนมรุ้งนี่เราก็รู้จักกันดี นะ
นี่มันคือแบบนี้
พนมรุ้งที่มี
อันนี้มันคืออะไร
เรื่องข้อพิพาทอยู่กับเขมรแล้วตอนนี้ตกเป็นของเขมรไปแล้วรู้สึก แล้วก็ ศาสนสถานศาสนาไม่ได้มหายานอ่ะเกี่ยวกับพวกศาสนา ศิลปะแบบบายนนะนี่แบบบายนจะเป็นแบบนี้ งดงามมาก แล้วก็ จริงๆเขาน่าจะทำเป็นแบบกราฟิกแบบตอนสมบูรณ์ได้เลยนะสมัยนี้เขาน่าจะทำได้แล้ว สมบูรณ์เหมือนตอนที่ <coughs> ใหม่ๆเลยนะ นี่เห็นไหมจำได้ไหม คืออะไรให้ทาย
วัดโพ
ใช่ก็หนึ่งเป็นหนึ่งในนั้นเหรอ อันนี้ไงเป็นพื้นที่ อ๋อเป็นการจัดการน้ำนะอันนี้คือปราสาท อันนี้ก็คือบ่อน้ำ <laughs> บ่อน้ำนะ เขาจัดการน้ำกันยังไงกับปราสาทเนาะ แล้วก็ มีวิดีโอวิดีทัศน์ให้ดูด้วย
เขาไกรลาดเลยเหรอ
เขาไกรลาดนะ เป็นไงคือการเลียนแบบลักษณะของ การสร้างแบบเขาไกรลาดมานะ นี่การบูรณะ นี่วิดีทัศน์ นี่ เดี๋ยวเรามาดูแบบ จำลองนะ นี่เราจะเห็นแบบจำลองแบบเต็มๆเหมือนเราได้เห็นภาพถ่ายกลางอากาศ อันนี้เป็นพื้นที่ มาก็มาเจอบ่อน้ำ แล้วก็มาเจอประตูทางเข้าปราสาท แล้วก็เจอตัวปราสาทจริง แล้วก็มีน้ำล้อมรอบเนาะ นี่ ครับ
อันนี้คือชิ้นส่วนการประกอบ
ครับ
ให้เป็น อุทยานสด๊กก๊อกธม
เหมือนว่าเวลาจะพูดแล้วมันก็ลืมไปหมดเลยอ่ะมันคิดอะไรไม่ออกเลยมันหลับเหตุการณ์ไม่ได้พูดถูกพูดผิดไปหมดเลยอ่ะจริงๆแล้วพวกนี้มันก็เป็นของจริงนะครับที่มันมาจากปราสาทสด๊กก๊อกธมที่เขาเก็บเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์เพราะว่าเขากลัวว่าถ้ามันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะโดนแดดโดนฝนแล้วมันก็จะเสื่อมกลายไปส่วนที่อยู่ด้านนอกมันก็จะเป็นแบบจำลองที่สร้างขึ้นมาส่วนที่เราเห็นนี่ไฮไลท์สุดก็คือส่วนยอดที่มันเป็นเรียกว่าบัวยอดปราสาท ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบของหน้าบานประตูเสาพื้นหรือว่าส่วนที่ทำพิธีต่างๆนะ มันรวมอยู่ในนี้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น ยอดที่อยู่บนยอดมุมกระหนกต่างๆนะครับ ก็มาอยู่ในนี้หมดแล้ว ของจริงเลยแท้ๆเลยดูจากเนื้องาน เนื้อหินเป็นเนื้อหินทราย แท้ๆเลยครับ ทับหลัง จำหลักภาพ เทวดาประทับหน้ากลางนะ น่าจะเป็นแบบจำลองมากกว่า ถ้าของจริงนี่คือประเมินมูลค่าไม่ได้เลย
ขุดค้นพบนะคะในปราสาทหลังนี้ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ หน้าบันอันนี้คือของจริงใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นของจริงนะคะ ก็จะเป็นหน้าปักปลายกรอบของแต่ละอันนะคะ หน้าปัก หน้าปราสาทนะคะ อันนี้คือชิ้นส่วนด้านหน้าบันของปราสาทนะคะ
นี่คือหน้าบันนะครับ ของแท้เลยนะ
อันนี้เป็นของแท้แต่ละชิ้นที่เราขุดพบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วน ประตูหลอกนะคะ ประตูหลอกหมายถึงตัวด้านกรอบนี้นะคะ ด้านกรอบด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแท่นๆประกอบกันขึ้นมา
ประตูซ้ายขวา
ซ้ายขวานะคะ
ที่เป็นเหมือนกับวงกบ
อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนการประกอบโดยรับน้ำหนักโครงสร้างของปราสาททั้งหมดนะคะ
สังเกตว่าชิ้นนี้คือตรงไหนชิ้นนี้ก็คือ
ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นด้านล่างนะคะ
ชิ้นที่เป็นสีขาวๆเนี่ย
ก็จะเป็นสีด้านล่างตรงนี้พื้นที่
ที่เป็นพื้นที่สีขาวเนี่ยคือทั้งหมดรอบๆเนี่ยคือตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือด้านอันนี้คือฐานตรงนี้นะคะ
นี่เห็นไหมเขาก็จะบอกว่านี่คืออะไร
อันนี้คือชิ้นส่วนของใบบัวนะคะใบบัวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะของปราสาทนะคะ
ใบบัวอยู่ตรงไหน เห็นไหม เห็นไหม
ที่เป็นขาวๆตรงนี้สี่มุมนะคะ
ขาวๆ
อันนี้ก็จะเป็นกรอบหน้าของขอบประตูลูกหมากนะคะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนจากอันจากอันมาประกอบกันจะสังเกตว่าในฐานของมันก็จะมีหลอกของมันอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นกลีบบัวนะคะ ประดับเชิงชายของตัวปราสาทนะคะ
อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงด้านบน คือชิ้น ส่วนพวกนี้มันถูกเก็บขึ้นมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะเท่ากับว่า ส่วนจริงเนี่ยอาจจะอยู่ที่อาจจะไม่ใช่ของจริงนะแล้วก็ตรงส่วนของหน้าบันเนี่ย นี่คือเป็นชิ้นๆแบบนี้ละ เป็นสถาปัตยกรรมแบบเขมรอย่างชัดเจนนะ ส่วนชิ้นที่เห็นนี่คือเป็นชิ้นยิบย่อยทั้งหมดเนี่ย ก็มาจากปราสาทจริงๆอันนี้น่าจะเป็นขาของสิงห์หรือขาของตัวสัตว์อะไรสักอย่างนะฮะ
สัตว์ที่มีสี่เท้านะคะ
รูปสัตว์นะฮะ
เป็นรูปสัตว์นะคะ ทวาเขาเรียกว่าทวาบาล ผู้รักษา
ทวารวบาล นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นชักโครกไม่ใช่นะ ฐานรูปเคารพเนี่ยครับมันมีลักษณะเหมือนกับการใช้การบดการน้ำของเหลวนะ อันนี้ก็คล้ายๆกันฐานรูปเคารพ แล้วก็อันนี้ก็คล้ายๆกับอันเมื่อสักครู่นี้แต่ส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็น่าจะเป็นตัวนี้ ครับ เป็นรูปบัวนะครับ เรียกว่า บัวยอดปราสาทเนาะอันนี้น่าจะอยู่ที่ยอดปราสาทเลย นะ เรา มาชมห้องที่มีประติมากรรม ของจริงที่เก็บรักษาไว้นะครับ ยอดบัว และ ป่าลิตา
มันกินยาเร็วมากไงพอเป็นปุ๊บก็กินเลยอย่างเงี้ย
ชาบูธานี เสิร์ฟถึงเตียงนะฮะ เดี๋ยวขอดูชิวาชาบู